มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในรายการชมยังนะคะ วันนี้นะคะก็ชมก็กลับมาหลังจากที่เราเนี่ยหายไปนานมากๆนะทุกคน วันนี้นะคะเราก็กลับมาแล้วนะคะกับ อี พี ที่ตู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 จำไม่ได้แล้วแต่รู้แค่ว่าไม่เยอะหรอกนะคะ วันนี้นะคะที่เรากลับมาเราก็จะมารีวิวสกินแคร์ให้ทุกคนได้ดูกันอีกนะคะว่าเรานั้นใช้อะไรบ้าง จะบอกว่าหน้าช่วงนี้คือแบบเฮ้ยดีมากนี่คือหน้าสดนะทุกคนแล้วก็แบบ ไม่ทาอะไรเลยนะคะนี่ก็คือทาแต่แบบครีมกันแดดอย่างเดียวเนาะก็จะมีแบบพวกรอยต่างๆนานาที่เกิดขึ้นบนใบหน้าของเรานั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งวันนี้นะคะชมก็จะพาทุกคนนะคะไปดูครีมกันแดดกันนั่นเองนะคะวันนี้นะคะก็หลังจากที่เราเนี่ยได้ทดลองใช้ครีมกันแดดอันหนึ่งนะคะรู้สึกว่ามันแบบ the best จริงๆทุกคนคือแบบดีมากๆจะบอกว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่แบบเปลี่ยนผ่านฤดูไม่รู้ว่าเป็นฤดูร้อนฤดูฝนหรือว่าฤดูหนาวกันแน่นะคะเพราะว่าสภาพอากาศเปลี่ยนไปตลอดเวลาแต่รู้ที่แน่ๆคือประเทศไทยนั้นร้อนมากๆเลยนะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์หนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะที่เราเนี่ยได้ใช้เองนะคะแล้วก็รู้สึกว่าดีมากๆเลยนะคะนั่นก็คือเดี๋ยวหยิบขึ้นมาก่อนนะทุกคน นะคะตัวนี้นั่นเองนะคะก็คือเป็นครีมกันแดดของพี่อูนไดมอนด์เกนั่นเองนะคะซึ่งตัวเนี้ยได้ลองใช้สักพักแล้วแหละก็คือประมาณสักยี่สิบวันนะคะที่เปลี่ยนครีมกันแดดใหม่แล้วก็ไปดูรีวิวต่างๆนานาแล้วหลังจากนั้นปุ๊บอะก็เลยเอ๊ะของพี่อูนแล้วก็เห็นใน TikTok ด้วยก็เลยแบบ น่าปั๊มน่าซื้อนะคะหลังจากที่เราลองใช้แล้วนะคะเรารู้สึกว่าเฮ้ยหน้าเราอะไม่เป็นสิวขึ้นเว้ยแล้วก็แบบดีขึ้นนะคะแล้วก็หน้าจากที่ผดที่เคยมีอะมันก็ค่อยๆยุบไปนะก่อนหน้านี้ก็คือจะเห็นได้ว่าแบบอันนี้คือหน้าสดนะคือหน้าเป็นผดมากหลังจากที่ใช้ของแกมาเนี่ยอุ้ยคือแบบสิวไม่ขึ้นเพิ่มผดก็ไม่ค่อยขึ้นนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันหน้าร้อนอะเนาะมันก็คือร้อนมากๆอยู่แล้วนะคะแต่ว่าตัวเนี้ยมันตอบโจทย์มากเลยซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะก็คือมี เอส พี เอฟ ถึง ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกเลยนะทุกคนเห็นปะ เนี่ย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 คือแบบเฮ้ยคือมันดีมากเนาะดูหน้ากล่องนะคะเป็นยังไงเวลาที่เราซื้อมาครั้งแรกอะเราก็แบบเฮ้ยสั่งจากของเว็บไซต์เขาเลยนะทุกคนคือดีมากนี่ก็เป็นหน้ากล่องเขานะคะยังเก็บไว้อยู่นะของพี่อูนไดมอนด์เกตนะคะแล้วก็เขาบอกว่าอันเนี้ยก็คือใช้แล้วแบบคือ the best คือดีมากเขาบอกว่าเขาเคลมไว้นะว่าครีมกันแดดเนี่ยเป็นเนื้อ aqua นะคะสูตร Hybrid Sunscreen นะคะแล้วก็ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะแล้วก็สารกันแดดถึงเจ็ดชนิดเลยนะคะทุกคนเขาบอกว่าอันเนี้ยก็คือปราศจากซิลิโคนแอลกอฮอล์และสีสังเคราะห์สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวแล้วก็สีผิวนั่นเองค่ะทุกคนและอีกอย่างนะคะเนื้อผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยก็คือไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะแถมแบบดีด้วยนะทุกคนเนี่ยจะให้ดูนะคะเป็นออกสีเหลืองๆนะทุกคนอย่างนี้เลยเห็นไหมเห็นไหม จะเป็นสีเหลืองๆนะทุกคนนี่ เป็นสีแบบนี้เลยนะทุกคนนะโฟกัสปะโฟกัสหรือปะ ซึ่งแบบไม่มีกลิ่นอะไรใดๆ แม้แต่กลิ่นแบบแอลกอฮอล์เองก็ไม่มีเห็นปะทุกคนนี่เป็นแบบนี้ เกลี่ยง่ายมากก็จะเป็นแบบ ดื้นๆเงาๆหน่อยนี่นะทุกคน คือแบบอืมเลิศเลิศ ไม่มีกลิ่นนะทุกคนออกเป็นสีเหลืองก็จริงนะแต่ทาบนหน้าเราก็ไม่เป็นสีนะนี่ไง หมดละเกลี้ยงหายไปแล้วนะทุกคน ดีจริง หลังจากที่ชมได้ใช้มาภายในระยะเวลาประมาณ ยี่สิบ กว่าวันก็คือประมาณ สอง อาทิตย์เนี่ยรู้สึกว่าหน้าเนี่ยมันกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าหน้าไม่ได้เป็นสิวเพิ่มไม่ได้เป็นผดเพิ่มนะคะ แต่ว่าพวกที่มันเป็นแบบผดเดิมๆแบบมันก็ดูยุบลงนะคะทุกคนแล้วก็ดูรู้สึกว่าแบบเฮ้ยผิวเรามันดูแบบ glow ขึ้นแล้วก็ดูแบบสว่างแล้วก็ bright ขึ้นนั่นเองนะคะหรือว่าคิดแต่ว่าคิดว่ามันน่าจะใช่นะและสุดท้ายนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะรักผิวหน้าของเรานะคะ แล้วก็หมั่นใช้ครีมกันแดดนะทุกคนจะบอกว่าครีมกันแดดคือตัวที่เราเนี่ยไม่สามารถขาดได้เลย แล้วก็ต้องพกแล้วก็ต้องทาตลอดทั้งวันนะคะ แล้วก็ต้องทาทุกทุกวันนั่นเองนะคะ ทุกคนเพื่อไม่ให้หน้าเราเนี่ยหมองคล้ำมากกว่านี้ แล้วก็ไม่ให้เกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควรนั่นเองค่ะ หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะเผื่อจะมีช่องในอนาคตนะทุกคนวันนี้ไปละบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ
หนึ่งหลอดมีปริมาณ สามสิบ กรัมนะทุกคน